อันนี้อันนี้เดี๋ยวเราจะอันนี้เรามาวัดป่าศรีถาวรแล้วนะคะอันนี้เป็น รูปตอนที่ หลวงพ่อถาวรกับ พระเจ้าอยู่หัวท่านได้ทรง
เดินถ่ายภาพมันจะสั่นนะ
นะคะ พระเจ้าอยู่หัวกับหลวงพ่อถาวรท่าน กำลังทำโครงการของสถานที่วัดแห่งนี้นะคะ กำลังทำโครงการสร้างนะคะ แล้วก็นี่ค่ะเดี๋ยวพัดก็ ตอนนี้จะนำไป ตรงปล่อยปลา ปล่อยปลาไอ้ไปปล่อย ไปให้อาหารปลา ให้อาหารปลากันนะคะ นี่ค่ะเป็นโครงการ โครงการบวชพระ ของสถานที่นี้แล้วก็อันนี้ก็เป็น พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้ากับ พระเทพนะคะที่ท่านได้มา เยี่ยมสถานที่ วัดป่าศรีถาวรแห่งนี้มาวางโครงการ ร่วมกับหลวงหลวงพ่อถาวร ที่นี้นะคะ เราจะพาไปที่ อันนี้เป็นที่เรากำลังเดินไปนี่เป็น อ่าโรงทานนะคะแต่ว่าจะให้เห็นตอนที่ท่านเนี่ยค่ะมีผู้มีพระคุณอย่างยิ่งนี่ค่ะ เขียนนะคะเป็น ครูบาอาจารย์แต่ละท่านแล้วก็ พ่อแม่ ที่ท่านได้ นี่ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ อันนี้คือโรงทานนะคะ โรงทานที่ ญาติโยมที่ท่านได้มาปฏิบัติธรรมก็ท่านก็ได้มาตรงนี้เป็นโรงอาหารโรงทาน เนี่ยค่ะแล้วก็ พัดอาจจะเสียงเบานิดนึงนะคะใส่แมสแล้วก็บรรยายด้วย แล้วก็อบรมธรรมะนะคะเป็นป้ายที่ท่านนั่นไว้ว่าอบรมธรรมะ นี่ค่ะที่ ที่ที่ผ่านมาอบรมธรรมะอบรม นั่งสมาธิเดินกรรมฐาน แล้วก็พร้อมกับเด็ก นักเรียน นะคะก็อาจจะถ่ายไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะก็ ถ้าอันไหนที่ไม่ชัดก็ขอโทษขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะ เป็น YouTube มือใหม่ อันนี้เราก็จะต้อง โอ้นี่นะคะปลาที่เขาให้อาหารนะคะ เห็นไหมคะเขาให้อาหารปลาก็มากินเต็ม อันนี้เดี๋ยวเราไปซื้ออาหารกัน ซื้ออาหารปลาก่อน
หมา เห็นตัว
นี่ค่ะซื้ออาหารปลาแล้วนะ อ่ะ ตะกร้ามีอันเดียวเดี๋ยว ตะกร้ามีอันเดียวเดี๋ยวเข้ามาคืนกันเดี๋ยว
เราเอาไปให้เลย
นี่ไงเดี๋ยวพัดเอา เนี่ยเดี๋ยวเขากำลังมาคืนเดี๋ยวพัดก็ ใส่ใส่ใส่ ใช่ จ้ะ โอเคค่ะอันนี้เราก็ ไปให้อาหารปลากัน นี่ค่ะ นี่เลย นี่ค่ะอาหารปลานะคะ อืม อืม นะคะ นี่ค่ะเรามาให้อาหารปลากันนะคะ
ถ่ายเลย
นี่ค่ะ นี่ค่ะโอ้โห เห็นไหมคะ
โยนไกลๆดิ
นี่นะคะโอ้โห นี่นะคะนี่ นี่ค่ะโอ้โหมาเป็นนี่เลยค่ะ ใหญ่มาก นี่ค่ะดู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 
เดี๋ยวป้าจะยื่นไปให้ทุกคน
ดูค่ะ โยน นะคะโยน
เอายื่น โยน
นะคะดู
เองไม่พอใจอะไรเนี่ยดูมัน
ดู ตัวใหญ่มากค่ะตัว
เอา
ปลาที่นี่อุดมสมบูรณ์นะคะเนี่ยอุดมสมบูรณ์ค่ะ
เอา
เอายื่น
ท่าน
เอา
เอามือจับเลยเอามือจับ
โอ้โหแล้วจะได้กินไหมป่านะเอาดูมันทำ ดูมันทำ เอายื่นหน่อย
นี่ นี่ เอา
โยนโยนไปไกลๆอย่างนู้นอย่างลูกโยนไป
ใส่ปากให้เลยใส่ปากให้เลย
นู่นไปไกลๆที่พิมพ์ระวังตก โอ้
ไม่ไกลอยู่ดีอะ
โยนไปไกลๆทั้งนั้นอืมระวังระวัง
อืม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 
นะ
ปากเหมือนลิงก็ปากเหมือนป้าด้วย
มากันใหญ่เลยค่ะมากันดูดิค่ะ มากันแบบโอ้โห มืดฟ้ามัวดินเลยค่ะนี่นะคะให้อาหารปลาทำบุญเสร็จแล้วถวายสังฆทานเสร็จแล้วเราก็มาทำทานนะคะให้อาหารปลากัน
หล่นไปไม่ไม่เหลือซากนะบอกก่อนดูดิไปดู
เพื่อจะให้เขามีชีวิต ได้อยู่ใน แม่น้ำคงคาที่สวยเย็นสะอาดสดใสเนาะค่ะกว้างมากเลยค่ะไปถึงนู่นนู่นนู่นค่ะค่ะมีปลาโอเคนะคะ ก็ขอ นี่ค่ะให้ดูกัน นี่ค่ะ นี่ค่ะเป็นศาลาที่ให้อาหารปลากัน นะคะเนี่ยค่ะอีกฝั่งหนึ่ง นะคะเนี่ยค่ะดูมืดฟ้ามัวดินเลยค่ะ นะคะมาดู เนี่ย เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็มาทำบุญกันนะคะวันนี้ ทำสังฆทานเสร็จแล้วก็มาให้ ให้อาหารปลาทำทานกับสัตว์ นะคะทำทานกับสัตว์โดยให้อาหาร นี่ค่ะดูค่ะ นี่ค่ะ
อันนี้ที่ไหนที่ตลาด
แล้วนะคะดู ที่ถ้าเพื่อนๆถ้าใครอยากมา เอฟ ซี คนไหนอยากมาก็มาวัดป่าศรีถาวรนะคะ นี่ค่ะ ที่นครนายกนะคะวัดป่าศรีถาวรนครนายก
แต่เราเดี๋ยวกินข้าวเจอยู่ได้อยู่แวะซื้อให้
ปราจีนบุรี
อยากกินอะไรบอกสั่ง
อยู่ติดเขตกันนะจ๊ะ
ดูว่าทำก็ดี
นี่ค่ะ
ดูเขาจะพาไปไหนแล้วกันสรุป
นี่ค่ะ
เราผ่านเซเว่นซื้อให้
นี่ค่ะมาเยอะมากค่ะเลยค่ะ
ทางผ่านเยอะแยะเจอไหนมันมีหมด
ค่ะ
เนี่ยน่ารัก
นี่ค่ะ อ่าอันนี้เราไปกันนะคะเนี่ยเราโอเคฝากเพื่อนๆไว้ที่นี่นะคะ จบคลิปแค่นี้นะคะเดี๋ยวเราไปต่อโอ้ยอันนี้ท่านปล่อยละอองฝอยนะคะเนี่ยดู ดูละอองฝอยนะคะเนี่ย นะคะฝอยนะคะเนี่ย เนี่ยนะคะ ละอองฝอยสวยนะคะฝอยนี่คือละอองละอองฝอยที่เขาฆ่าเชื้อนะคะเนี่ย น่าน่าจะเป็นแอลกอฮอล์ที่ท่านฝอยเนาะ ฆ่าเชื้อค่ะ นี่ค่ะที่วัดป่าศรีถาวรนะคะเนี่ย อันนี้ก็จะปล่อยเป็นไอ้นี่น้ำเป็นละออง ค่ะสวยๆ สวยค่ะสวยดู ธรรมชาติมาก เป็นละอองเลยค่ะเนี่ยเนี่ยเป็นละอองเนี่ยปล่อย ฆ่าเชื้อนะคะเนี่ยมาอย่างเงี้ยมาที่วัดมาทำบุญถ้าก็จะปล่อยอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะมีละอองเป็นละอองฝอยแอลกอฮอล์ที่ฆ่าเชื้อ นะคะเนี่ย ให้เพื่อนได้ดู เก็บแป๊บ